ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมีข้อมูลข่าวสารจากทางค่าย Samsung มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน ถ้าใครนะครับกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยสเปคของเจ้าตัว Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมีพรีวิวฉบับย่อๆนะ จะมาเล่าสเปคของ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ว่าสเปคตัวเครื่องเนี่ยมันน่าซื้อหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องบอกว่าสเปคที่พี่ใหญ่พูดถึงในวันนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยกันไว้ก่อนเลยนะอ่าเพิ่งได้รับข้อมูลสดๆร้อนๆมา ต้องบอกว่ามือถือ M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยหลายๆคนรอคอยเพราะว่าในเรื่องของ ซี พี ยู เป็นหลักเลย เพราะว่าตอนนี้จะใช้เป็นของ Snapdragon นะ ส่วนตัว Snapdragon ตัวไหนก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาติดตามข่าวสารกับพี่ใหญ่กันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเจ้าตัว Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยรหัสโมเดลของเขาจะเป็นตัว เอส เอ็ม เอ็ม ห้าหนึ่งห้า เอฟ นะครับ รหัสโมเดลเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วนะครับสำหรับโมเดลนี้ ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าหน้าจอไม่ได้มีความแตกต่างกับ M สามสิบเอ็ด เท่าไหร่ ในเรื่องของขนาดหน้าจอนะ คือ M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยสเปคที่เขาแจ้งมานะครับจะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ แน่นอนเราว่าตัวนี้ก็ดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกว่า หกจุดห้า ประมาณไหน พี่เอกเอาตัว Samsung Galaxy M สามสิบเอ็ด มาเปรียบให้ดูเลยละกัน M สามสิบเอ็ด เนี่ยคือหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นะครับ ส่วนตัว M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้า ต้องบอกว่าขนาดหน้าจอนี่คือใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ส่วนชนิดของหน้าจอเนี่ย M ห้าสิบเอ็ด เขายังไม่ได้แจ้งไว้นะว่าจะใช้จอชนิดไหน แต่ว่าการดีไซน์ของหน้าจอของเขาจะเป็นแบบหน้าจอ Punch Display นะครับ ก็คือกล้องเนี่ยจะอยู่มุมบนฝั่งซ้ายประมาณนี้เพื่อนๆมุมบนฝั่งซ้ายนะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยตัว M ห้าสิบเอ็ด นะครับเขาใช้เป็นของ Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ นะฮะ ส่วนตัวจริงมาจะเป็น เจ็ดสามศูนย์ หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะ ถ้าผิดพลาดประการใดอย่าเพิ่งกล่าวว่ากันก็แล้วกัน ในส่วนของ ซี พี ยู อย่างที่บอกไปว่าเป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ นะครับ การ์ดจอตัวนี้มาพร้อมกับ Adreno หกหนึ่งแปด ส่วนของ RAM นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด สอง ความจุ นั่นก็คือตัว RAM หก กับ RAM แปด Storage มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ถ้าใครไม่เพียงพอต่อการใช้งานเนี่ย ก็สามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มเติมทีหลังได้ ในส่วนของกล้องนะครับ มีมาให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะสำหรับตัว Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับ เหมือนกันเลยกับตัว M สามสิบเอ็ด คือกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด สี่ ตัว ซึ่งกล้องหลักของเจ้าตัว M ห้าสิบเอ็ด เนี่ยขนาดเท่ากันเลยกับตัว M สามสิบเอ็ด นั่นก็คือความละเอียดสูงสุดของกล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หก สิบสี่ ล้านพิกเซล โอ้โห ต้องบอกว่ามาแบบจุๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์วายนะครับ เลนส์วายเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเนี่ยต้องบอกว่าอัปเกรดขึ้นมานะ เพราะว่าตัว เอ็ม สามสิบเอ็ด เนี่ยความละเอียดของกล้องวายเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง ซึ่งก็บอกว่าใครชื่นชอบในการถ่ายรูปมุมกว้างนะครับ สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับ เพราะว่าความละเอียดของเลนส์วายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก แปด เป็น สิบสอง ล้านพิกเซลเลย แล้วก็ในส่วนของกล้อง depth นะครับมาที่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ก็เท่ากันกับตัว เอ็ม สามสิบเอ็ด ในส่วนของกล้อง macro ก็มาที่ ห้า ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ ก็ยังเท่ากันอีกกับเจ้าตัว Samsung Galaxy M สามสิบเอ็ด สรุปแล้วเนี่ยในส่วนของกล้องนะครับ แตกต่างกันนิดหน่อยก็คือในเรื่องของกล้อง wide นะฮะ กล้องหลัก กล้อง depth macro นี่คือเท่ากันเลยกับตัว เอ็ม สามสิบเอ็ด แตกต่างกันในเรื่องของกล้อง wide นะฮะ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามาเท่ากันนะตัว เอ็ม สามสิบเอ็ด เนี่ยก็มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งเจ้าตัว เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เนี่ยแหล่งข่าวเขาก็บอกมาว่าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน ค่ารูรับแสงเนี่ยตามที่คาดการไว้ก็น่าจะประมาณ เอฟ สองจุดศูนย์ นะฮะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวชูโรงของเจ้าตัว Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด เลยนะ เอ็ม สามสิบเอ็ด เนี่ยตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ซึ่ง หกพัน มิลลิแอมป์เนี่ยพี่เอกถือว่ามันเยอะมากๆแล้วนะ <laughs> แต่ว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับมาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลยนะ โอ้โห พี่เอกก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่ารูปร่างหน้าตานี่คือมันจะผอมเพรียวได้หรือเปล่า เพราะว่า หกพัน ของ เอ็ม สามสิบเอ็ด เนี่ยก็ถือว่ามีความหนาเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอ็ม ห้าสิบเอ็ด มาที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เนี่ยยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะหนาเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันในเรื่องของการดีไซน์เนาะ นอกจากแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์แล้วเพื่อนๆในส่วนของการรองรับชาร์จเร็ว ตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ เอ็ม สามสิบเอ็ด ตัวก่อนหน้านะครับรองรับชาร์จเร็วแค่ สิบห้า วัตต์ แต่ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้สามารถรองรับชาร์จเร็วได้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์เลย ต้องบอกว่าอัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ในส่วนของพอร์ตชาร์จแน่นอนเราว่าน่าจะมาพร้อมกับตัว Type C ส่วนไมค์ตัดเสียงรบกวนเนี่ยแน่นอนเราว่าพี่เอกคาดการณ์ว่าจะต้องมีมาแน่ๆนะครับ เช่นเดียวกันกับตัวระบบเสียง Dolby Atmos ต้องบอกว่าถ้าวางขายจริงเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่เอกจะมารีวิวสเปคฉบับเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน สเปคที่พี่เอกพูดมาในวันนี้นะครับ ขอพูดไว้ก่อนว่ามันอาจจะตรงกับความเป็นจริงในบางส่วน บางส่วนเนี่ยอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะใครสนใจเจ้าตัว Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับ อดใจรออีกนิดเพื่อนๆ รับรองได้เลยว่าใกล้เปิดตัวแล้วแน่นอน เพราะว่าทางแบรนด์ Samsung เนี่ยติดต่อมาให้รีวิวเรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าใครอยากจะดูรีวิวเต็มๆนะครับ สามารถกดติดตามช่องของผู้ใหญ่ไว้ได้เลย รับรองได้เลยว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ